ต่อให้คุณ ตั้งเป้าหมายเป็นจำนวนเงิน100 ล้านพันล้าน ไม่มาหรอกค่ะ ถ้าคุณนะคะ ตั้งเป้าหมายแต่คุณไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ครูพิกุลอยากบอกนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ตาม แท้จริงแล้ว มันเป็นแค่ตัวหลอก คุณ ต้องการที่จะเป็นคนใหม่ ที่ไม่ใช่คนคนนี้ ในตอนนี้ที่คุณเป็น คุณอยากได้การตื่นรู้ปัญญาสติความรู้ การที่คุณปรารถนาอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากสร้างชีวิตอยากเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คนคนนี้ คนที่มัน อ่านคนออกคนที่มันมีสติปัญญาที่มากขึ้นคมขึ้นชัดขึ้น อ่านคนอ่านโลกอ่านเกมนี่ต่างหากล่ะที่คุณต้องการที่คุณปรารถนา ครูพิกุลก็เป็นคนนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อย้อนเวลากลับไป ครูพิกุลก็ตั้งเป้านะคะแล้วก็ เรียนรู้พัฒนาลงมือทำนะคะเป็นคนใหม่ คนที่คมขึ้นมีสติมีปัญญามีความรู้มากขึ้นนะคะ จงกล้าแลกประสบการณ์กับ